สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้จ๋ามีแนวทางมาฝากนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋านะคะ ใครที่รอมะขามแช่อิ่มอยู่นะคะ เดี๋ยวนะคะ ออกพรรษานี้เจอกันนะคะ แน่นอน 100% นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะทักหานะคะ ใครที่ทักเข้ามาติดตามนะคะ เข้ามาสอบถามจ๋าไว้นะ เดี๋ยวจ๋าทักกลับไปหาทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวลงแช่ปุ๊บทักหาปั๊บนะคะ เพราะว่าหลังจากลงแช่แล้วขอเวลา 3 วันนะคะ ในการปรุงรสนะคะ บอกเลยสดใหม่นะคะ แน่นอนรับประกันราคาถูกของดีของสดนะคะ ไม่ใส่สารไม่ใส่กรดน้ำตาลนะคะ แล้วปลอดภัยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่สั่งไปขายเนาะได้กำไร 100% เลยนะคะ ได้กำไรแบบ เท่าตัวเลยนะคะ ถ้าลงทุนกับจ๋าเนาะ12 กิโลแถม 1 กิโลนะคะ สำหรับอันนี้นะคะ แนวทางไหนที่จ๋านำมาฝากนะคะ แล้ววันนี้จ๋าเขาบอกเลยนะคะจ๋าไปเอามาแล้วนะลอตเตอรี่นะคะ คือวันนี้นะคะสายข่าวเขาแจ้งมานะคะ ว่างวดที่แล้วอ่ะเขาให้มา183กับ083ไม่เชื่อแต่ออกเฉยเลยนะคะงวดนี้เขาแจ้งมาแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่างวดนี้เขาแจ้งชุดไหนมานะคะ เดี๋ยว วันนี้เนาะ จ๋าจะเล่าถึงลอตเตอรี่นะคะ ชุดนี้เดี๋ยวจ๋าจะให้ดูนะคะชื่อจ๋าไม่ปิดบังนะ ถ้าจ๋าซื้อนะ ถ้าจ๋าซื้อหรือว่าจ๋าจะเอาชุดไหนนะจ๋าบอกเพื่อนๆเลย ก็โอ๊ยทำไมสำเนียงแปลงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจ๋าจะบอกเพื่อนๆไว้นะคะ ว่าถ้า จ๋าไป ได้โชคนะคะ จากเลขไหนมาชอบเลขไหนไปจัดลอตเตอรี่เลขไหนมานะคะจ๋าจะบอกเพื่อนๆเลยนะ เป็น ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ไม่ใช่การกุศลนะ คือนะคะ ที่จ๋าเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าจ๋าฝันว่าแม่ตะเคียนอยู่ที่หน้าอำเภอนะ แล้วเขาให้ไปซื้อเลขเนี้ยลอตเตอรี่4ใบ แล้วคราวนี้เนาะ ที่หน้าอำเภออ่ะมันไม่มีแผง แล้วคราวนี้เขาจัดงานเขาห้ามเข้าใช่ไหมจ๋าก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าตลาดสดก่อนเลยดีกว่านะคะ ไปซื้อของก่อนเนาะแล้วคราวนี้นะคะ ไปแล้วมีคนขายลอตเตอรี่อ่ะ เขาเดินมาหาคือว่าจ๋ายืนรออยู่นะคะ ยืนรอพี่อยู่แล้วคราวนี้เขาเดินมาหาแล้วเขาบอกว่า ซื้อหน่อย ซึ่งแผงในแผงเขาอะฉลากกินแบ่งอะเต็มแผงเลยนะเต็มแผงเลยแล้วนะคะคราวเนี้ย เขาบอกไว้นะคะว่า จ๋าก็มองเนาะหาเลขชุดนี้นะคะหาเลขชุดนี้นะคะจ๋าก็มองหาอยู่แล้วคราวนี้นะคะ จ๋าก็ไปเจออยู่แค่ชุดเดียวแล้วคราวนี้จะมันเป็นช่องว่างเยอะไงจ๋าก็เลยถามอ๋อแล้วมันไม่มีถึง4ใบหรอมีอยู่แค่2ใบหรออะไรเงี้ยเขาบอกว่า เขาเหมาแต่บังเอิญว่ามันเหลืออยู่1ชุดเขาว่าอย่างนี้จ๋าก็เลยเอ้าเหรอก็เลยเอามีแค่1ชุดก็เอา1ชุดละกันเพราะว่าส่วนมากถ้าพ่อค้าลอตเตอรี่เดินมาหาส่วนมากมันจะมีโชคไง จ๋าก็เลยเอาแล้วอีกอย่างนะคะแม่ตะเคียนเขาบอกไว้นะคะให้ไปเอา144ใบนะคะแม่ตะเคียนบอกไว้อย่างนี้นะคะจ๋าก็เลย ในเมื่อมีแค่2ใบก็ไม่เป็นไรก็เอา2ใบนะคะอาจจะจ๋าก็อาจจะออกไปช้าหน่อยนะคะแต่แผงอื่นก็ น่าจะมีอยู่นะคะ แล้วคราวนี้นะคะ ที่จ๋าได้บอกเพื่อนๆไว้เนาะว่า ตัวเลขนะคะในวันนี้ที่จ๋านำมาฝากเนาะก็ค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่าน่าสนใจเลยนะคะตัวเลขนะคะชุดรัฐบาลนะคะหวยรัฐบาลไทยวันที่1นะคะเน้นบน432เนาะ2ตัวเน้นๆนะคะ32 42 43วิ่งรูดเน้นๆ2นะคะลอง3 2ตัวเน้นๆก็จะเป็น64กับ94เนาะเพราะว่า6กับ9มันตัวเดียวกันนะคะก็คือให้ระวังไว้เลยนะคะวิ่งรูดล่างนะคะให้วิ่ง6นะอันนี้นะคะจะเป็น ตัวเลขนะคะที่เอามาฝากนะคะส่วนหวยพม่านะคะหวยพม่าเนาะงวดนี้ก็ให้มา256นะคะ26 25 56นะคะ ซึ่งหวยพม่าเนาะส่วนมากก็ เขาก็จะให้โชคมาบ่อยเหมือนกันนะคะส่วนชุดนะคะไม่ต้องถามตามก็พอนะคะงวด ก่อนนะงวดวันที่16กันยานะคะงวดที่แล้วบนเขาให้มา038กับล่าง57แล้วมันจะเป๊ะๆขนาดนั้นเลยไหมเราก็ไม่รู้นะคะแต่ความจริงแล้วจ๋าก็ไม่เห็นหรอกเลขชุดนี้นะคะแล้วงวดนี้เขาให้มาเขาบอกว่า987นะคะกับ28 987กับ28นะคะ ก็ยังไงก็ ให้เพื่อนๆอะลองลุ้นดูเนาะลองลุ้นลองจัดเอาไว้ดูนะคะเผื่อจะมีโชคใช่ไหมถ้าเป็นเลขเด็ดนะคะจากวัดป่าก็จะเป็น2442ซึ่งถ้าหากจ๋าจับส่วนมากจ๋าจะบอกให้เพื่อนๆลุ้นก็จะมี14กับ24ใช่ไหมแล้วก็เลขหลวงปู่ถาวรอีกนะคะ729นั่นเองเนาะ ซึ่ง ในงวดนี้นะคะในงวดนี้ เลขที่มาแรงนะคะนั่นก็คือจะเป็นเลขของคุณโรเบิร์ตสายควันใช่ไหมพศเกิดนะคะเลขฝาโลงอ่ะจะเป็นเลขตัวเดียวกันนั่นก็คือ2508กับ08นะคะเลขฝาโลงแล้วอีกอย่างนะคะนั่นก็คือ จะเป็นเลข ของคุณโรเบิร์ตนะคะนั่นก็คือเลขวันที่19นะคะวันที่19เนาะ แล้วก็เป็น19นั่นเองส่วนนะคะหวยไทยของเมียวเมียวเมียวเนาะเคยเข้านะคะหลายงวดเหมือนกันนะคะแต่ตามความเป็นจริงแล้วถ้าพลาดไป1งวดก็ให้ตามติดไว้ก่อนนะคะ หวยไทยนะคะเมียวเมียวเนาะรูด6วิ่ง6นะคะ2ตัวก็จะเป็นนะคะ97 73 95 29 62 63นะคะรูด6เนาะรูด6วิ่ง6นะคะ อันนี้ก็จัดไว้นะคะถ้าหากว่าจะเป็นชุดของลุงแป้นนะคะชุดของลุงแป้นเนาะงวดที่แล้วอ่ะโอ้บอกว่าให้มาแม่นมากนะแม่นมากนะคะงวดที่แล้วให้มา083กับ46นะคะ083 46 57 62ให้มาทั้งหมด4ชุดใช่ไหมงวดนี้นะคะให้มา439 75 26กับ54แต่ว่า54อ่ะมันเป็นเลขที่ ค่อนข้างนะที่จะเด่นนะ54นะคะค่อนข้างเด่นเลยนะคะ ส่วนนะคะที่ อยากฝากนะคะนั่นก็คือ เขาเรียกว่า จ๋าจะบอกนะคะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะให้เพื่อนๆอ่ะกันไว้เลยนะคะก็คือว่าหวยชุดนี้นะคะมีคนจ่ายเงินนะคะแทนทุกท่านแล้วจำนวน 10,000 บาทเพื่อแจกจ่ายฟรีๆให้ทุกคนไปปลดหนี้นะคะงวดที่แล้วเขาให้มานะคะ53กับ83งวดนี้นะคะให้มาแล้วนะคะให้มา1นะให้มา1นะคะ 100% เลยให้มา1 2ตัวนะคะ51กับ81อันเนี้ยนะคะอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะคือว่าเราไม่ได้บังคับใครนะคะเราไม่ได้บังคับใครส่วนนะคะอีกหนึ่งชุดที่จ๋าบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะนั่นก็คือมีข่าวแจ้งมานะคะว่ามีสายข่าวแจ้งว่า งวดนี้นะคะ งวดที่แล้วอะไม่เชื่อนะคะออกเฉยเลยนะคะให้มา183กับ083แล้วงวดนี้นะคะให้มา145กับ245เนี่ยนะคะตัวเลขเนี้ยก็กลายเป็นเลขที่แบบมันน่าลุ้นไปนะคะกลายเป็นเลขที่น่าลุ้นยังไงนะคะเราก็ต้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะส่วนตัวจ๋าเองก็สนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นขออภัยด้วยนะคะตอนแรกแดดไม่มีมาเต็มที่เลยนะคะ ยังไงนะคะจ๋าก็ขอฝากช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แล้วก็แฟนเพจนะคะจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจใครที่อยากได้ มีธุรกิจเสริม มีรายได้เสริมเนาะรายได้เสริมดีกว่านะคะก็อย่าลืมนะคะเข้ามาติดตามจ๋าไว้แล้วก็รับมะขามแช่อิ่มลองไปขายดูก่อนนะคะจ๋าไม่ได้บังคับเนาะก็ลองไปก่อนนะคะสักขั้นต่ำเนาะ12กิโลเพราะจ๋าแถม1กิโลเอาไปไว้ให้ชิมนะคะก็ลองลุ้นดูนะคะลองเอาไปเสี่ยงเอาไป วางขายดูก่อนนะคะสำหรับวันนี้จ๋าขอให้เพื่อนๆนะคะโชคดีจับลอตเตอรี่ไปแดงก็ขอให้ได้รางวัลนะคะสวัสดีค่ะ